รัฐบาลเข้ามา1 ปีกว่าๆนะครับ รัฐบาลไม่ได้เข้ามาบนสูญญากาศครับ เพราะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอธิบายว่า1 ปีที่ผ่านมาทำอะไร แล้วก็ขณะเดียวกัน นะครับ ก็อธิบายว่าอะไรฮะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำ ถ้าเราดูให้ดีนะครับ ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่พวกเราไม่รู้ 30 ปีครับ ตั้งแต่ 1990 เรากำลังอยู่ในยุคใหม่ของโลก เขาเรียกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งปฏิวัติดิจิทัล ซึ่งเป็นครั้งที่3ในประวัติศาสตร์ เพราะว่าครั้งแรกหมื่นปีที่แล้วปฏิวัติเกษตร ครั้งที่2ประมาณ200 ปีปฏิวัติอุตสาหกรรม และครั้งที่3 30 ปีที่แล้ว ปฏิวัติดิจิทัล โดยที่พวกเราไม่รู้ การปฏิวัติดิจิทัลเนี่ย มันสร้างเขาเรียกว่าอะไรครับ ปัญหาให้กับประเทศไทย เพราะว่าก่อนปี 1990 นะครับ โลกมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมาย เหมือนกับ 30 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ 1990 ปฏิวัติดิจิทัลคือจุดจบของสงครามเย็นครับ เพราะฉะนั้นสงครามเย็นไม่ใช่เกิดขึ้นและจบลงในตัวมันเอง แต่เพราะกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ปรับตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้น 1989 จุดจบของยุโรปตะวันออก 1991 จุดจบของสหภาพโซเวียต ซึ่งก็กลายมาเป็นปัญหาทุกวันนี้ เพราะกลายมาเป็น1ใน 15 ประเทศชื่อรัสเซียกำลังวางแผนหรือหวังที่จะกลับมาเป็นสหภาพโซเวียตในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สร้างประเด็นปัญหา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือปฏิวัติดิจิทัลซึ่งนำไปสู่ระบบโลกเปลี่ยนจากระบบสงครามเย็นมาสู่ยุคในปัจจุบัน ซึ่งกำลังมีปัญหาเยอะ ตรงนี้แหละครับ ประเทศไทยปรับไม่ทัน เพราะว่าการที่เราปรับไม่ทันนะครับ ด้วยเหตุผล ข้อแรกเลยดูนะครับ ถ้าเราดูจากระบบเศรษฐกิจไทยนะครับ ก่อนปี 1990 ประเทศไทยนะฮะเป็นอันดับ1อันดับ2อาจจะแพ้สิงคโปร์ เป็นอันดับหนึ่งในหน้าอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปี 10% ส่งออกเฉลี่ย 20% ต่อปี แต่ถ้าเอาตั้งแต่ 1990 จนถึงวันนี้ 30 ปี คุณดูนะฮะ 10 ปีแรก 1990 จนถึง 1900 2000 อัตราการเติบโตเฉลี่ยเหลือ 5% หายไปครึ่งหนึ่ง คงจำได้ 1997 เกิดต้มยำกุ้ง 98 ติดลบ 12% นะครับ พอในยุค 10 ปีที่ 2 ปี 2000 ถึง 2010 อัตราการเติบโตเฉลี่ยเหลือ 4% ต่อปี และตั้งแต่ปี 2000 กับ 10 จนถึงวันนี้เอาเป็นปีที่แล้ว นะครับ อัตราการเติบโตเฉลี่ยของไทยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ 2.6 ครับ น่าเศร้าไหมครับ แล้วก็เฉลี่ยของอาเซียน 4.6 ของเราเนี่ยต่ำสุดเป็นอันดับ 9 ชนะอยู่ประเทศเดียวคือบรูไน ถ้าเป็นช่วงของอะไรครับดิจิทัลปี 2020 ถึง 2023 อัตราการขยายตัวเฉลี่ยของอาเซียน 2.6 ของไทยติดลบ 0.1 ครับเรายังไม่ฟื้นเลยถ้าไม่ตรงปีนี้ ชนะ บรูไนลบ 0.4 ชนะพม่าเพราะพม่าลบกัน อันนี้มันบอกอะไรครับนี่คือปัญหาที่รัฐบาลชุดนี้จะต้องรู้ครับว่ากำลังเผชิญกับสิ่งที่ผมเรียกว่าวิกฤตประเทศไทย พูดง่ายถ้าเราไม่ได้ทำให้ดีสิ่งที่เป็นการวัดก็คือ10กว่าปีที่ผ่านมาอัตราการขยายตัวเฉลี่ยของไทยเนี่ย 2% กว่า คุณลองคิดดูสิครับต่ำสุดในอาเซียนยกเป็นบรูไนเท่านั้นเองมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากเรื่องของการปรับตัวไม่ทันของทางด้านของเศรษฐกิจและการเมืองไทย นะครับนะฮะ หนึ่งที่ปรับตัวไม่ทันก็เพราะว่าดูฮะเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง เราปรับตัวไม่ทันในด้านเทคโนโลยี ถ้าคุณจะปรับจากเกษตรไปอุตสาหกรรมง่ายมากแต่ปรับจากอุตสาหกรรมนะฮะมาสู่ดิจิทัลยากมากๆเพราะว่าการปรับตัวนี้ต้องอาศัยความรู้ความสามารถในระบบการศึกษาของเรานะฮะมาเจอปัญหาการศึกษามีแต่จำนวนของคนจบตรีโทเอกเต็มบ้านเต็มเมืองแต่คุณภาพแย่ดูได้จาก OECD นะครับวัดด้วย3ตัว 1 วิทยาศาสตร์ 2 คำนวณและ 3 เรื่องของ reading reading ก็คือการสอนให้คิด3ตัวนี้คือที่มาของความสามารถในการแข่งขันเราตกทั้ง3ตัวเป็นอันดับ70กว่าครับ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเวียดนามยังไปได้ไกลกว่าเราเลยเพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่ จะแก้ปัญหาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างไรพอเห็นได้ชัดนี่คือตัวที่1ที่รัฐบาลจะต้องมาตอบคำถามนี้ ตัวที่2นะครับสิ่งที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่ก็คืออะไรครับว่า นะ การที่ขีดความสามารถต่ำลงปั๊บเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นปัญหาเรื่องของอะไรครับเส้นแบ่งเขตระหว่างรวยกับจนยิ่งทางไกลเลย นะครับ GDP ติดลบน้อยลงทุกคนแย่หมดแต่แย่ในลักษณะที่มันทางไกลเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นปัญหาที่2คือหนี้ครัวเรือนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับประมาณ 91% ของ GDP ถ้าคุณดูข่าววันนี้ทางด้านแบงก์ชาติพยายามที่จะมาช่วยก็คืออะไรช่วยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับอันนี้เป็นตัวที่2ที่กำลังเกิดปัญหาและตัวนี้กำลังจะเป็นปัญหาการเมืองในอนาคตเพราะแรงกดดันเรื่องของความยากจนเนี่ยจะขยายตัวมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับกระแสจากด้านไหนครับเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งอันนี้จะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเรียกว่าขยายวงไปได้ นี่คือตัวที่2กับตัวที่3รัฐบาลทุกชุดไม่ใช่ชุดนี้อย่างเดียวครับไม่ได้แก้ปัญหาตลอด30ปีไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดเลยครับแก้ปัญหาในลักษณะที่แก้ปัญหาเฉพาะตัวทำไมถึงแก้ไม่ปัญหาตรงจุดก็เพราะหนึ่งรัฐบาลแต่ละชุดนั้นขาดผู้นำประเภท proactive อันนี้สำคัญมาก พอไม่ proactive มีลักษณะ reactive ก็ปรับตัวไม่ทัน ไม่เหมือนกับหลีกวนยูไม่เหมือนกับมหาเท มหาเทมีการพัฒนายุทธศาสตร์เขาตั้งแต่ปี 1990 ของเราไม่มีที่ตรงนั้นเลยครับ อันที่สองระบบการเมืองไทยนะครับ มันไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง ถ้าคุณดีตำรา มันเป็นกลุ่มผลประโยชน์ ถ้าเป็นตำรารัฐศาสตร์ กลุ่มผลประโยชน์จะไม่ได้ขึ้นมาทางการเมืองโดยตรง แต่แปลกไหมครับ ของเรานะเป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่ขึ้นมาเป็นพรรคการเมือง เพราะพรรคการเมืองจำกัดด้วยนโยบายจำกัดด้วยอุดมการณ์ของเราไม่มีพรรคการเมืองแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันถึงฮั้วกันได้ง่าย บวกกับค่านิยมประเภทอุปถัมภ์มันก็นำไปสู่การขาดความสามารถในการแข่งขัน เพราะผู้นำขาด proactive สองระบบการศึกษาทำให้ผู้นำนะครับไม่ฉลาด หรือถ้าฉลาดก็จะมีปัญหาเรื่องอุปถัมภ์อุปถัมภ์ตามมาด้วยโกงนะครับ อันนี้ก็ซ้ำอีกอันหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทย และพอเป็นแบบนี้การที่จะได้ตัวผู้นำที่จะมาแก้ปัญหา มันก็กลายมาเป็นผู้นำที่อะไรครับ ระบบอุปถัมภ์พามา ซึ่งอันนี้ก็นำไปสู่ปัญหาเรื่องของอะไรครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันปัญหาด้วยงบประมาณที่มาใช้ในด้าน populism ก็คือ ประชานิยมนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้ถูกที่ตรงนี้ว่ารัฐบาลจะแก้ยังไง ทีนี้ส่วนที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่เนี่ยทวนนะครับเพราะจะดูว่ารัฐบาลแก้ความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งทำให้อัตราการเติบโตต่ำ2ตัวนะครับ ตัวที่ 3 ช่องว่าง ตัวที่ 4 คืออะไรครับ ตอนนี้รัฐบาลชุดนี้อาจจะเรียกว่าโชคร้ายไปนิดหนึ่งเพราะอะไรครับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ตามจวนจะหมดแล้ว นั่นคือเสถียรภาพทางการคลัง พูดง่ายๆรัฐบาลก่อนชุดนี้มันยังมีเขาเรียกว่าช่องว่างในการบริหาร แต่รัฐบาลชุดนี้ช่องว่างลดน้อยลง ดูได้จากตัวที่1ครับ ตัวหนี้สาธารณะเนี่ย ตอนนี้ 62 ถ้ามีดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะไปสู่ 65 หนี้สาธารณะไม่ควรจะเกิน 60 แน่นอนในช่วงโควิดหลายประเทศมีการ แก้ไขปัญหาเพื่อที่จะข้อยกเว้นอย่างเช่นสหภาพยุโรปขึ้นไปถึง100แต่ทุกประเทศหลังจากนั้นพยายามดึงลงมา ของเราเนี่ย นะ มีกับปัญหาเพิ่มมากขึ้น ข้อ 2 งบประมาณ คุณดูงบประมาณนะครับขอที่รัฐบาลเนี่ย งบประมาณปี 67 เพิ่มใหม่แล้วนะครับจาก 6.4 3.48 ตอนนี้เป็น 3.60 เพราะเพิ่มอะไรครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องไอ้มาตรา 28 เพื่อที่จะเอามาไม่โดนข้อหานะครับเรื่องของมาตรา 28 ก็พยายามยัดเข้าไปที่งบประมาณทำให้หนี้ของรัฐบาลนะครับนอกจากหนี้สาธารณะเพิ่มเป็น 65 66 แล้วนะครับไอ้ตัวการขาดดุลงบประมาณเพิ่มมาเป็นประมาณเกือบ 5% สูงสุดในรอบ 20 กว่าปีเพราะฉะนั้นงบลงทุนอยู่ที่ 20% มีงบลงทุนปีใหม่เนี่ย24 ที่ 24 เพราะอะไรครับเพราะว่าต้องการมาช่วยทางด้านดิจิทัลแต่จริงๆมันเต็มแล้วเพราะพูดง่ายๆก็คือว่าอะไรครับ การขาดดุลงบประมาณมันควรอยู่ที่ 3 ของเราเนี่ยไปสู่4หรือ 5% เหมือนกับที่ฝรั่งเศสกำลังเจอครับ 5% กว่าหนี้สาธารณะมันควรจะอยู่ที่ต่ำกว่า 60 ตอนนี้มันกำลังขึ้นไปที่ตรงนั้นโดยรัฐบาลต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้รัฐบาลเจอปัญหา3เด้งครับจะปรับปรุงเรื่องของ ความสามารถในการแข่งขันได้ยังไง2เรื่องของ การแก้ไข ช่องว่างกับตัวสุดท้ายเรื่องของเสถียรภาพเพราะฉะนั้น1ปีที่รัฐบาลทำมา สามารถสรุปได้เลยครับว่ารัฐบาลทำอะไรครับ1ครับจะมีเรื่องนโยบาย นะบอกว่าเยอะแยะแต่เป็นนโยบายที่พูดจริงเป็นลักษณะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเขียนไว้ตั้ง10กว่าเรื่องแต่อาจารย์บอกแก้ปัญหาที่โดดเด่นหน่อยก็เรียกว่าฮือฮากันหน่อย อะไรครับเรื่องของแต่งงานนะครับความเท่าเทียมกันของเพศอันนี้2ขึ้น400 บาท3บอกว่าเฮ้ย30 บาทเนี่ยใช้ได้ทุกโรคอะไรตรงนั้นแต่สังเกตดูแล้วก็อะไรครับแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้ อะไรครับหนี้เกษตรกรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งนั้นเลยครับกับแม้กระทั่งดิจิทัลก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะเหตุเพราะเศรษฐกิจขยายตัวต่ำ เราดูนะครับเอาแค่ 2-3 ปีนี้2 ปีก่อนอัตราการขยายตัว 2.6 ปีที่แล้วเหลือ 1.9 ไตรมาสแรกเหลือ 1.5 เพราะฉะนั้นรัฐบาลทำไงครับก็เอาเรื่องดิจิทัลเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในกรณีแต่ถามว่าแก้กระตุ้นได้ขนาดไหนครับมันกระตุ้นแล้วแต่มันมีช่องว่าง เพราะว่าคุณกระตุ้นทั้งหมดเนี่ย500,000 ล้านแต่รัฐบาลบอกว่าใช้ได้แค่ 450,000 เพราะว่าคงลงทะเบียนอาจจะแค่ 90% แต่ก็เตรียมไว้สำหรับ5เพราะฉะนั้นแก้ได้ยังไงครับอธิบายเป็นแมทเลย ทุกๆ100,000นะครับเหมือน500,000นะครับสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 0.2 แต่รัฐบาลอาจจะมองมากกว่านั้นนะครับ World Bank อาจจะมองใกล้ๆเคียงกับผม 0.2 เพราะฉะนั้น 500,000 กระตุ้นได้ 1% พูดง่ายไม่ใช่ปีนี้จะกระตุ้นปีหน้าได้ปีหน้าอาจจะได้รับอานิสงส์ถ้าเศรษฐกิจขยายตัวโดยปกติ 2.5 ได้ดิจิทัลจะเป็น 3.5 ก็คือ 1 แต่มันมีต้นทุนครับเพราะทุกๆ 100,000 นั้นจะก่อนหนี้เพิ่มขึ้นอีก 2.0.25 ให้โทษนะ 0.5 นั่นหมายความว่า ตัวนี้จะต้องมาจ่ายหนี้ นะครับ2 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นตัวดิจิทัลกระตุ้นได้แค่ปีเดียวอีกปีครึ่งคุณต้องไปหาที่อื่นมาจ่ายพอหาที่อื่นมาจ่ายปั๊บเนี่ย ประเด็นก็คือว่าหนี้สาธารณะก็ขยายตัวมากขึ้นคุณก่อหนี้ได้เพิ่มไหมกับอันที่2นะครับในกรณีที่2ก็คือว่าตัวขาดดุลงบประมาณขึ้นมาถึงประมาณ 4-5% เพราะรัฐบาลจะต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับ อันต่อไปที่รัฐบาลทำอยู่รวมกันนะฮะ3เรื่องครับ เป็นนโยบายที่ระยะสั้นคู่ขนานกับการแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันระยะกลาง อันนี้จะประกอบด้วยอะไรครับนะฮะก็คือเรื่อง Ignite Thailand ซึ่งทั้งหมดมี 8 อุตสาหกรรม แต่คุณต้องกลัว 8 อุตสาหกรรมเนี่ยสมัยคุณ นายกเก่าอยู่ในนั้นเกือบหมดทั้งหมดเลยนะครับทางด้านของคลัสเตอร์ต่างๆ 8 อุตสาหกรรมนะก็คือว่าดีครับ อีกอันหนึ่ง Soft Power Soft Power ทั้งหมดมี 11นะครับ11 อุตสาหกรรม ซึ่งก็มี overlap กับทางด้านของไอ้ตัวไอ้ Ignite แต่ก็มีบางอย่างนะครับที่เป็นพิเศษขึ้นมานะครับ ตัวที่ 3 ก็จะพยายามดึงเอาคนที่มีความสามารถสูงเข้ามาทำงานในเมืองไทย ในลักษณะนี้ก็คือจะมีการดึงเรื่องของอะไรครับ ด้วยการช่วยเหลือทางด้านของอะไรครับทางด้านให้ลดภาษีเหลือ 17% ทำต่างเหล่านี้ อันนั้นทั้งหมด 15 อุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพนี้ทั้งหมดนะฮะนั่นหมายถึงนโยบายรัฐบาลทั้งปีเนี่ยบอกได้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับรัฐบาลจะพูดไป10 กว่าเรื่อง แต่บางเรื่องมันก็จริง ๆ ก็เป็นไปตามครรลองเช่นบอกอะไรดูแลเรื่องอะไรครับพืชผลเกษตร ราคามันอยู่ในขาขึ้นพอดี เพราะฉะนั้นส่วนนี้ไม่ใช่เป็นที่รัฐบาลทำแต่รัฐบาลก็อ้างได้ แต่ตัวที่รัฐบาลจะต้องทำซึ่งผมบอกได้นะครับว่ารัฐบาลชุดนี้มีข้อดีอย่างหนึ่ง มีการริเริ่ม ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการแข่งขัน และบางเรื่องรัฐบาลทำได้ดี แต่ในหลายต่อหลายเรื่องยังไม่ได้ตอบตรงประเด็นและจะสร้างปัญหาในอนาคต ส่วนที่รัฐบาลทำได้ในส่วนของโครงสร้างที่ทำได้ดีนะครับที่ผมก่อนคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งอันเนี้ยรัฐบาลส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ประเทศไทยนะครับสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยท่องเที่ยวทำได้ดี แต่สามารถทำได้ดีมากกว่านี้เยอะเลย เพราะฉะนั้นผมเองก็อยู่สเปนอยู่ฝรั่งเศสถ้าเพิ่งกลับมา สเปนเนี่ยสามารถพัฒนาการท่องเที่ยวนะฮะแบบนะกลายมาเป็นอะไรครับ เป็นแหล่งที่นะครับคนนี่มากันเยอะมากนะครับอัตราการเติบโตในขยายตัวอธิบายง่าย ๆ ตัวนี้ต้องทำให้ครบวงจร ที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ยเช่นเมืองเขาเรียกว่าเมืองอะไรครับ เมืองรอง แต่ของเรายังทำไม่มากนัก ถ้ารัฐบาลทำอย่างนี้จะได้ประโยชน์ เช่นผมยกอย่าง ผมจะไปอิตาลีไปฝรั่งเศสไปสเปนเนี่ยบ่อยมาก ไปอิตาลีผมจะไปที่ทัสกานีฟลอเรนซ์พอทัสกานีปั๊บเนี่ยจะไปที่เมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองรองนะครับ เมืองหลักก็คือฟลอเรนซ์เมืองรองชื่อ อะไรครับ เฟลินีนะครับ ในเมืองรองนี้จะเป็นที่ที่ผมดื่มน้ำแร่เพื่อที่จะให้มีการดีท็อก ดื่มตอนเช้าโล่งปั๊บนั่งรถไฟไปที่เมืองรอง ไปกินอะไรครับ กินแฮม แล้วก็อะไรครับ ไปกินไวน์แต่ผมไม่ได้กินไวน์แฟนผมกิน กินฟรีทั้งหมด เสร็จแล้วไปแล้วดูรายการ เมืองไทยต้องจัดแบบนี้ครับ นั่งจากเมืองรองเสร็จปั๊บจะต้องพูดง่าย มีโครงการให้เราไปกินอะไรครับเป็นอาหาร ของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งฟรี แต่ว่าฟรีนี่ไม่เก็บตังค์แล้วก็มีช่องว่างเรายังไปไม่ถึงขนาดนั้น พอเป็นแบบนี้สังเกตดูสเปนวันนี้ได้รายได้จากพวกนี้มหาศาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำอันนี้เป็นส่วนที่ดีถูกต้อง อันที่สองก็คือเรื่องของอาหาร อันนี้ประเทศไทยผมเชื่อว่ามีโอกาสเป็นอันดับหนึ่งได้เลย ผมเพิ่งกลับมาจากสเปนหลังผมไปสเปนบ่อย กลับมาจากสเปนไปที่ที่เดียวครับไปสปาสโก ไปกินทั้งวันทั้งคืนเลย ทั้งหมด 14 วัน เพราะว่าที่เมืองนี้ไปสปาสโกเนี่ยเคยได้ยินไหมซานเซบาสเตียน บินเบา เป็นที่ที่เรียกว่าทำอาหารดีที่สุดในโลกจำนวนมิชลินเป็นอันดับ2ของโลกครับ เพราะฉะนั้นเขาสามารถสร้างไอ้ตัวเขาเรียกมูลค่าเพิ่ม มูลค่าเพิ่มตัวนี้เมืองไทยยังไม่รู้จัก มูลค่าเพิ่มยังไง สมัยก่อนผมเคยซื้อสินค้าตัวนี้ ราคาสมมติว่า 10 ยูโรนะครับ เดี๋ยวนี้ไปปั๊บเขาคิดผม 20 กว่ายูโร คนแน่นเอียดเลย ความหมายที่ต้องการทำเมืองไทยยังทำได้ทำได้ยังไงครับผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรม เจ๊ไฝยังไงครับ แทนที่ผมจะกินไอ้ตัวคั่วไก่เนี่ยประมาณ 30 บาท ผมยอมจ่าย 300 บาท 400 บาท เขาคืออัจฉริยะ คุณจะชมเขาเหรอครับ เหมือนกับมิชลินไอ้เหมือนกับอะไรครับสตาร์บัคอ่ะแทนที่ผมจะกิน 60 บาท มันขายผม 140 บาทอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำได้ อันที่สอง ยกตัวอย่างที่ประเทศไทยทำได้ดี ครับไอ้ตัวที่เราเรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือโดยปกติ 50 บาท 100 บาท วันนี้ผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ประมาณเท่าไหร่300-400 บาท คนแน่นเอียดเลย ชื่อทองสมิธ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำครับ นี่คือหัวใจสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ที่รัฐบาลทำอยู่เพียงเริ่มต้นในซอฟต์พาวเวอร์เท่านั้นเอง เรื่องของอาหาร เรื่องของท่องเที่ยว เรื่องของอะไรครับ welfare อันนี้โอเค แต่ตัวอื่นบอกได้เลยครับ ที่รัฐบาลทำอยู่ใน Ignite Thailand เนี่ย ถามเลยครับว่าทางด้านของเช่นเราว่าดิจิทัลเราจะเป็น hub ดิจิทัลได้ยังไง การศึกษาของเราแต่ลักษณะนี้คุณจะสร้าง hub เนี่ยระบบคุณต้องปฏิวัติแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิวัติในที่นี้คืออะไร ไม่ใช่การศึกษาแบบที่นั่นป้าว่างบประมาณในส่วนนี้ของเราน้อยมากเลยครับ งบประมาณเนี่ยในส่วนที่จะพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันสองตัวครับ ตัวหนึ่งเป็นงบประมาณทั่วไปต่ำมาก อีกตัวหนึ่งเป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากร ส่วนหนึ่งนะฮะอยู่ใน500,000 ล้านงบประมาณใหม่ อยู่ในกระทรวงศึกษา คุณลองวาดภาพดูนะครับ ถ้าไปอยู่ในกระทรวงศึกษา คุณไม่สามารถพัฒนาบุคลากรได้เลย เพราะอะไรครับ ระบบการสอนของเราไม่ได้สอนให้เราเนี่ยฉลาดหรือคิด ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าคุณไปโรงเรียนฝรั่งในเมืองไทยนะครับ มันสอนให้คิด ให้เด็กไปเขียนเรื่องโลกร้อน เด็กก็จะไป เปิดแอป GPT เสร็จแล้วก็ไปอ่าน เสร็จแล้วก็มา present ปรากฏว่าโรงเรียนไทยตามหลักสูตรเขาบอกว่านะครับ ให้เขียนเรื่องอะไรครับทำไมเรารักโรงเรียน ไอ้เด็กก็กลับมาบอกหนูไม่ได้รักโรงเรียนเลยทำไมต้องบังคับเด็กสองบอกเด็กครับว่าผลไม้อะไรไม่มีเม็ด เด็กก็ต้องไปรบกวนพ่อแม่ พ่อแม่ก็ชักยั่วไปดูเอาเองสิทำมีเม็ดหรือไม่มีเม็ด เด็กสองคนกินทุเรียน คนหนึ่งกินทุเรียนมีเม็ด อีกคนหนึ่งกินทุเรียนไม่มีเม็ด มันมาทะเลาะกัน ถามว่าเรียนแบบนี้จะฉลาดนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรียนแบบนี้ปั๊บเราไม่ได้แก้ ระบบการศึกษาไม่สามารถที่จะไปสู่การปฏิวัติดิจิทัลได้ และการปฏิวัติดิจิทัลต้องใช้ความฉลาด critical thinking และวันนี้เราไปสู่ปฏิวัติครั้งที่ 4 อุตสาหกรรมครั้งที่ 4 มี AI มีควอนตัมคอมพิวเตอร์ เราไปไม่ถึงแน่นอน รัฐบาลไม่ได้แตะที่ตรงนี้เลยครับ กับตัวที่ 2 การพัฒนาบุคลากรในระยะสั้น นะครับอันนั้นเป็นระยะยาวที่เราไม่ได้แตะระยะสั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้ดีนะครับทำแบบสิงคโปร์หรือทางด้านอังกฤษ สิงคโปร์เขาบอกเขาแจกเงินครับแต่แจกเงินให้คุณเนี่ยไปเลือกเรื่องของอะไรครับวิชาที่คุณเรียนเพราะฉะนั้นแจกเงินเสร็จปั๊บเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันส่วนอังกฤษก็จะเจอประเด็นปัญหาไงครับมีการปรับปรุงเรื่องของหลักสูตรบางหลักสูตรเนี่ยคนเรียนกันเยอะยกเลิกเลย ไม่เอาแล้วนะครับหลักสูตรประเภทอย่างนี้แต่ว่าให้คนน่ะรัฐบาลช่วยเรื่องการเปิดหลักสูตรแล้วก็อันที่สองเอางบประมาณเนี่ยครับส่วนหนึ่งได้มาจากดอกภาษีซึ่งเก็บจากโรงเรียนเอกชนแล้วก็เอาเงินเหล่านี้ไปจ้างครูทางด้านวิทยาศาสตร์ครูทางด้านนี้แล้วก็ไปช่วยเหลือทางด้านต่างๆนี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คืออะไรครับ reskill แต่ต้อง upskill เพราะสรุปนะครับส่วนที่รัฐบาลไม่ได้แตะในส่วนของการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันก็คือส่วนที่อาจารย์เล่าแตะนิดหน่อยในด้านท่องเที่ยวด้านต่างๆแต่ตัวสำคัญก็คือดิจิทัลสิ่งที่เราอยากจะเห็นที่ต้องทำถ้าแตะหัวใจสำคัญคือพัฒนาเรื่องของความสามารถ digital transformation ที่รัฐบาลทำอยู่ยังเป็นเรียกว่าเป็นวุ้นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามเอาตัวเนี้ยมาพัฒนา SME นะครับไม่ใช่มาแก้ปัญหาเฉพาะช่วยลดเรื่องดอกเบี้ยช่วยลดอะไรต่างๆอันนี้ไม่ทำให้รอดทำยังไงเขาจะมีรายได้เพราะในส่วนนี้บอกได้เลยครับในส่วนนี้รัฐบาลยังไม่ได้แตะเท่าไหร่อันที่สองขีดความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยที่มันยังแย่อยู่เพราะอะไรครับเราถูกแซนด์วิชครับดูนะครับก่อนหน้านี้เราขยายตัวได้ดีแต่พอโลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็นสิ้นสุด นะครับเกิดโลกาภิวัตน์คู่แข่งเราจีนอินเดียต้นทุนถูก แล้วก็ CMV เคยเป็นศัตรูเรากลายเป็นพันธมิตรมี AFTA ก็คือถ้าหากว่าสินค้าผลิตใน4ประเทศนี้เข้ามาปั๊บไม่ต้องเสียปรากฏว่าเมื่อ30ปีที่แล้วรัฐบาลเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้ปรับวันนั้นเราแย่แย่เพราะอะไรครับด้านหนึ่งที่เราเคยผูนะครับส่งสินค้าไปไม่มีคู่แข่งพอมา30ปีคู่แข่งต้นทุนถูกอินเดียประเทศเกิดใหม่ CMV เราแพ้2สินค้ามา CMV เข้ามาไม่มีกำแพงภาษีของ มาเลเซีย ใช้วิธีไหน30ปีแล้วย้ายฐานการผลิตถ้าใช้แรงงาน2พัฒนาสินค้าตัวเองนะฮะให้มาเป็นสินค้าระดับกลางระดับบนของเราเป็นแบบนี้ก็ถูกแซนด์วิชทางด้านสิงคโปร์พัฒนาเป็น high-end ของเราถูกแซนด์วิชยังไงครับ ไอ้ตัวระดับล่างเราแพ้เขาแล้วครับตัวระดับบนเราไม่ได้ปรับ เพราะฉะนั้นขีดความสามารถเราลดส่งออกกลายมาขยายตัวจาก 20% เหลือ 5% เพราะฉะนั้นขณะนี้เรายังไม่ได้ปรับสินค้าบริการตัวนี้เลยครับอันนี้เป็นอันที่สองอันที่สามการวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ ทางด้านของประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับเขาวางตำแหน่งยังไงผมยกตัวอย่างนะครับ4ประเทศเลย ทางด้านของเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ และก็บรูไนเขาเป็นทั้งสมาชิกนะครับของอะไรครับ อาเซบและเป็นสมาชิก CPTPP ดูนะครับของเราเนี่ยเป็นสมาชิกแค่ RCEP แต่ไม่ได้เป็นสมาชิก CPTPP RCEP มี 15 ประเทศ อาเซียน 10 ประเทศบวกจีนเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ส่วน CPTPP มีทั้งหมด 11 ประเทศบางประเทศจะอยู่ใน RCEP นะครับอยู่ใน RCEP นี้มีอะไรออสเตรเลียนิวซีแลนด์และญี่ปุ่นแต่มีบางประเทศที่ไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าสินค้าที่เราส่งไปยังแคนาดาเม็กซิโกเปรูชิลี ของเขาอยู่ในCPTPP ของเราไม่ได้อยู่แต่เวียดนามสิงคโปร์พวกนี้อยู่กำแพงภาษีเหลือศูนย์ของเราต้องเสียภาษีเท่ากับเป็นสมาชิก WTO แต่รัฐบาลไทยบอกว่าเฮ้ย เราแก้ปัญหานี้ด้วยกันมีข้อตกลงเขตการค้าเสรีเป็นทวิภาคีกับเปรูกับทั้งนั้นไม่รอดครับเพราะว่าเปรูชิลีกับพวกนี้เขาใช้มาตรฐาน CPTPP ซึ่งสูงกว่ามาตรฐาน RCEP เพราะนั้นสินค้าของเราจะเจอปัญหากีดกันทางการค้ารัฐบาลยังไม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้ กำลังจะสมัครยังไม่ได้สมัครขนาดยังไม่ได้สมัครสิ่งที่พวกเรา SME จะเจอกับนะคือเรื่องการกีดกันทางการค้าโดยใช้มาตรฐานที่สูงของเราต่ำเรายังไม่ได้แก้ปัญหาที่ตรงนี้เลยเวียดนามฉลาดกว่านั้นครับมีการวางตำแหน่งนะครับทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับ27ประเทศในของอะไรครับของ ทางด้าน EU ของเราเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยครับที่เราไม่ได้แก้ปัญหาเท่าไหร่ส่วนในการที่จะเป็นสมาชิกตัวอะไรตัวบริกมันก็มีต้นทุนบริกไม่ได้เป็นเขตการค้าเสรีมันไม่ได้ช่วยเรื่องการค้าการลงทุนเลยครับเพราะการค้าลงทุนต้อง FTA อันนี้ไม่เกี่ยวบริกมันช่วยในแง่นี้เองก็คืออะไรอาจจะไปใช้เรื่องของเงินนะครับเขาทำลักษณะคล้ายๆเรื่องของ อะไรครับทางด้าน World Bank แต่เงินของเขาเนี่ยจำกัดมากนะครับไม่เหมือนกับทาง IMF กับอันที่สองที่ดีหน่อยก็คือเอาคนที่มันมีนโยบายที่ก็ถูกเล่นงานจากอเมริกามาคุยกันเรียบร้อยพูดง่ายเป็นการวางตำแหน่งในการหาแค่นั้นเองครับเรื่องการค้าการลงทุนเป็นเรื่องของทวิภาคีไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเราสามารถมีพันธมิตรในการที่จะมีเสียงเดียวกันแต่มันมีต้นทุนเพราะอเมริกามองคุณว่าคุณเป็นมิตรกับเขาหรือไม่เพราะเขาจะมีนโยบายจะไปลงทุนในกลุ่มประเทศที่เป็นมิตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นต้นทุนที่เราต้องคิดนะครับอันนี้เป็นตัวกับตัวสุดท้ายที่อยากจะเรียนก็คืออะไรครับว่า ในส่วนที่เราจะต้องทำอีกอันหนึ่งคืออะไรครับว่าขณะที่เรากำลังทำอยู่รัฐบาลแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีหน้าแต่มันมีต้นทุนพอต้นทุนตัวนี้ถามเลยครับว่าหนี้สาธารณะกำลังขึ้นมาที่ 65-66 การขาดดุลงบประมาณถามว่ารัฐบาลจะหาเงินที่ไหนนะครับในลักษณะที่จะต้องมาจุนเจือแก้ไขปัญหานี้จะต้องตอบคำถามนี้นั่นหมายความว่าจะแก้ปัญหานี้อัตราการเติบโตของไทยจะต้องขยายตัวอย่างมั่นคง 5% ติดต่อกันหลายๆปี ที่ทำได้อย่างเก่งอาจจะ 3% 4% ในปีต่อไปหลังจากนั้นจะมีปัญหาว่ารัฐบาลจะทำไงบ้างสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ถูกต้องในบางเรื่องเริ่มมีการแก้ปัญหาเฉพาะเรื่องของขีดความสามารถแต่มันเพิ่งเริ่มต้นน่ะยังไม่ได้ไปมากมายเท่าไหร่อันนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องมาคำนึงถึงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า โดยสรุปครับ1 ปีที่รัฐบาลทำอยู่นั่นนะครับในด้านหนึ่งนะที่ทำได้มากหน่อยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับแต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างรัฐบาลยังเพิ่งเริ่มต้นได้บ้างเท่านั้นเองนะครับและหลายอย่างไม่ใช่ของง่ายนักเลยเช่นเรื่องจะพัฒนา AI เรื่องดิจิทัลเรื่องที่จะให้เราเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ของง่ายเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้แต่ตัวที่เราทำถูกต้องที่ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราทำอยู่ที่ถูกต้องจะเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรพวกนี้โอเคทำแต่เนี้ยเป็นส่วนที่โอเคครับแต่หลายๆอย่างแต่พวกนี้มันไม่พอเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าจะทำยังไงแต่ว่าขณะนี้รัฐบาลเจอปัญหาซึ่งรัฐบาลรุ่นก่อนนี้ไม่เจอปัญหาที่3คืออะไรมันกำลังน้ำกำลังจะหมดแล้วเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลกระตุ้นมาตลอดทุกชุดแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันสะสมหนี้และสะสมข้อจำกัดหนี้สาธารณะขึ้นมาถึง65แล้วขณะเดียวกันการขาดดุลงบประมาณขึ้นมาถึง4 หรือ 5% คุณจะต้องตอบคำถามว่าหลังจากนี้คุณจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนี้ผมจะไม่ตอบถ้าคุณหาทางไม่จ่ายมันจะเกิดปัญหาพวก rating company จะมาพิจารณาว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยคุณจ่ายได้แต่ขณะนี้อย่าเพิ่งไปร้อนตัวนะครับยังไปถึงตรงนั้นเปิดโอกาสให้รัฐบาลนะครับหาทางที่จะมาได้เพราะถ้ารัฐบาลสามารถที่จะหาทางกระตุ้นเศรษฐกิจในการแก้ปัญหานี้ได้ในระดับหนึ่งก็โอเคแต่ถ้ามิฉะนั้นปัญหาที่เราจะเกิดซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีคืออัตราการเติบโตต่ำแถมยังมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพเพราะฉะนั้นจะให้เปรียบสุดท้ายนะครับรัฐบาลชุดนี้ก็โชคร้ายหน่อยมาอยู่ในช่วงวินะทางด้านของบริบทคืออะไรครับผมคิดว่าประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตแบบเดียวกับญี่ปุ่นคือไม่ใช่วิกฤตต้มยำกุ้งแต่เป็นวิกฤตที่อัตราการเติบโตจะเฉลี่ยอยู่ที่ต่ำครับ 2-3% 2-3% และขณะนี้มันยังเจอปัญหาสุดท้ายเรื่องของ aging หรือ aging population แรงงานไทยอธิบายง่ายๆขณะนี้นะครับ 65% ของคนทำงานดูแลคนไม่ทำงาน 35% อีกประมาณ16 ปีข้างหน้าจำนวนคนทำงานจะลดลงเหลือ 55% คนไม่ทำงานจะเป็น 45 เพราะฉะนั้นอัตราภาระจะเปลี่ยนจาก3คนที่ดูแลคน1คนจะกลายเป็น 1.6 ดูแลปัญหาที่ตามมาสำหรับรัฐบาลจะหางบประมาณจะหาอะไรที่ไหนนี่คือคำถามที่รอคำตอบสำหรับรัฐบาลเพราะฉะนั้น1ปีที่ผ่านมาสรุปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับช่วยบรรเทาใช่ครับแต่ยังไม่ได้แตะประเด็นปัญหาในเชิงโครงสร้างซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องความสามารถเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องช่องว่างอย่างเป็นรูปธรรมอันนี้ก็เป็นข้อสรุปของผมครับขอบคุณมากครับ
ให้คะแนน 1 เต็ม 10 รัฐบาล 1ปีที่ผ่านมาเท่าไหร่ดีครับ
จริงอ่ะผมจริงว่าอยากให้คะแนนเท่าไหร่ เพราะเวลาให้คะแนนเนี่ยมันต้องดูตอนจบ เพราะฉะนั้นขณะนี้เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเราเองนะจะไปโจมตีรัฐบาลเต็มที่ยังไม่ได้เขาเพิ่งมา1ปีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอยู่ผมถึงบอกให้โอกาสเขาบางเรื่องเขามีการเริ่มต้นแต่เริ่มต้นแล้วไปได้ไกลขนาดไหนเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมสำหรับรัฐบาลและความเป็นธรรมสำหรับผมผมยังไม่ได้ให้คะแนนครับเพราะบางอย่างมีการเริ่มต้นแต่ไม่รู้จะไปได้ถึงขนาดไหนเพราะฉะนั้นเพียงแต่บอกว่าสิ่งที่เราต้องทำอยู่ที่ตรงไหนนะครับตรงที่เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโอเคแต่ตัวที่เป็นการพัฒนาเชิงโครงสร้างมีการแตะบ้างมีการเริ่มทำบ้างแต่ยังไม่รู้จะไปไหนอันนี้ต้องให้โอกาสรัฐบาลในอนาคตครับ